ว้าวทุกคน สุกกำลังดีเลย สวยแล้วก็น่ากินมากๆเลย รู้หรือไม่ว่าการต้มไข่แบบประหยัดน้ำนั้นทำได้ง่ายๆ เพียงทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย สวัสดีค่ะ นุกเองนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงนุกคุกกิ้ง วันนี้นุกมีเคล็ดลับดีๆในการต้มไข่แบบประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ประหยัดแก๊สมาฝาก ทำง่ายมากๆ จะเป็นยังไงนั้น นุกก็ไม่เคยทำแล้วก็สงสัยเหมือนกันว่าจะทำได้จริงหรอ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย เมนูไข่ต้มก็เป็นเมนูที่ทำง่ายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำให้ง่ายไปกว่านี้อีก สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็มีแค่ไข่ไก่ค่ะ วันนี้นุกใช้ไข่ไก่ทั้งหมด สี่ ฟองนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปในหม้อต้มน้ำ จากนั้นให้เราเติมน้ำลงไป ให้ห่างจากก้นหม้อประมาณหนึ่งนิ้ว แค่นี้เองนะคะ ไม่ต้องเยอะเลย นี่แค่นี้ อ่า แค่นี้ก็พอนะคะ จากนั้นนะคะให้เราใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าเนี่ยนุกก็จะใช้ไฟประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ สำหรับเตาแก๊สเนี่ยก็ใช้ประมาณไฟกลางนะคะ ให้เราปิดฝาหม้อแล้วก็ต้มเป็นเวลา ห้า นาที พอครบเวลา ห้า นาทีที่เรากำหนดไว้แล้วเนี่ย เราก็ทำการปิดไฟค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อนะ ให้รออีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ค่อยนำไข่ต้มออกมาค่ะ แล้วตอนนี้ก็ครบเวลาแล้ว นี่ไข่ต้มของเราไม่แตกด้วยนะคะทุกคน สังเกตไหมคะว่าไข่ของเราสวยงามมากเลย ให้เราเอาไข่ต้มเนี่ย มาแช่น้ำค่ะ เพื่อให้ไข่คลายความร้อนนะคะ จะเป็นน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลย อันนี้นุกก็แช่น้ำธรรมดาค่ะ ให้ไข่เขาเย็นหน่อยนะคะ พอไข่เย็นแล้ว เราก็นำมาปอกเปลือกตามที่เราถนัดได้เลย นี่ไข่ของเราสวยงามแบบนี้เลยนะ ไม่มีการแตกใดๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนุกจะปอกให้ดูนะคะว่าไข่เนี่ยจะออกมาสวยงามน่ากินหรือเปล่า นี่เลย ตอนแกะเนี่ยนุกก็รู้สึกว่าเปลือกไข่ก็ค่อนข้างที่จะแกะง่ายนะคะ แล้วก็ ไม่ติดเปลือกด้วยค่ะ นี่ นี่ปอกง่ายอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้แกะง่ายกว่านี้ก็สามารถเติมเกลือลงไปได้นะคะ อันนี้นุกอยากทดลองดูค่ะว่าถ้าเราไม่ได้เติมอะไรเลย ไม่ได้เติมเกลือ ไม่ได้เติมน้ำส้มสายชูเนี่ย ไข่จะออกมาเป็นรูปแบบไหน นี่สวยงามน่ากินอยู่นะคะ นี่ไข่สวยๆเลยเด้งๆด้วยทุกคน เดี๋ยวนุกจะปอกต่อไปให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เปลือกไข่หลุดออกมาง่ายๆเลย นี่สวยงามเด้งๆแบบนี้เลย ก็คือถ้าเราใช้ไข่อุณหภูมิห้องเนี่ย ก็จะต้มสุกเร็วกว่าไข่ที่แช่เย็นค่ะ วันนี้นุกใช้ไข่ที่แช่เย็นใช่ไหมคะ ก็อาจจะต้มนานประมาณ ห้า นาที แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไข่ที่เป็นอุณหภูมิห้องเนี่ย อาจจะลดเวลาเหลือแค่ สี่ นาที ไข่ก็จะสุกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไข่แดงจะสุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาให้ดูเลย ว้าวทุกคน สุกกำลังดีเลย สวยแล้วก็น่ากินมากๆเลย นุ่มๆเด้งๆด้วยค่ะ วิธีนี้ work มากๆเลย ทำง่ายสุดๆ นี่ เดี๋ยวนุกจะให้ดูใกล้ๆนะ ไข่แดงยังฉ่ำๆอยู่เลย ประมาณนี้ค่ะ เป็นยางมะตูมนิดนึง การต้มแบบนี้นะคะ จะช่วยประหยัดน้ำไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ลองทำดูนะคะ ง่ายๆ แล้วก็ประหยัดน้ำประหยัดไฟเราด้วย แล้วถ้าใครอยากให้สุกมากกว่านี้เราก็ เพิ่มเวลาในการต้มได้เลยนะคะ อาจจะเป็น หก นาทีหรือ เจ็ด นาทีก็ได้ค่ะ แต่ว่านุกว่าสุกประมาณนี้กำลังน่ากินเลยค่ะ ว้าว น่ากินจริงๆด้วยนะเนี่ย แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วย ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลดีๆจากช่องนี้ด้วยนะคะ มีประโยชน์มากเลย แล้วก็นุกชอบมากเลยนะคะ วิธีนี้ไม่ยุ่งยากเลยจริงๆค่ะ ก็ใส่น้ำแค่นิดเดียวเอง เพียงแค่ว่าเราเนี่ยจะต้องกำหนดเวลาให้ดีนะคะ ถ้าอยากให้ความสุกระดับไหนเนี่ย เราก็สามารถตั้งเวลาตามที่เราต้องการได้เลย หรือใครอยากให้สุกประมาณนี้ ทำตามเวลาที่นุกทำได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทำดูนะ ถ้าทำเสร็จแล้วเป็นยังไงเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ